เอยโยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SUPERFIRE Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Never After นะ จากที่มีคนถามมาหลายๆคนนะครับว่าอัพสกิลยังไงนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมา ให้ดูเลยว่าอัพสกิลยังไง แล้วผมอาจจะอธิบายไปด้วยนะครับว่าอัพสกิลเอ่อลงดันยังไง หรือว่าอัพสกิลลง พี วี พี ยังไงนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ มาดูที่สกิลกันก่อน สกิลเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สาม ชุดนะครับ ก็คือเราสามารถเรียงไว้ สาม ชุดนะครับ อย่างอันแรกเนี่ยผมเรียงไว้นะครับอ่าเรียงไว้เป็นชุดลงดันนะครับ อันที่สองเนี่ยจะเป็นเอาไว้ลองนะครับ ส่วนอันที่สามเป็น พี วี พี นะครับ อ่ะ เริ่มแรกเลย สมมุติว่าเราไม่รู้สกิลอะไรเลยนะ อ่ะ เรากดไปที่ อันไหนอันนึงครับ อย่างของผมเนี่ยตั้งอันที่สามไว้ก็คือเอาไว้ลองนะครับ กดรีเซ็ตก่อนนะ รีเซ็ตฟรี โอเค ทีนี้พอกดรีเซ็ตฟรีไปแล้วนะครับ เหมือนเราเริ่มใหม่เลย เรามาดูก่อนว่าสกิลเราใช้ได้สี่อันใช่ไหมครับ เราต้องใช้สกิลที่กดอ่ะสี่อันนะ บางคนอัพมาห้าอันอย่างเงี้ยมันบางอันไม่ได้ใช้นะครับ มา อันนี้ผมจะพูดถึงสกิลที่เราใช้ลงดันก่อนนะครับ ก็คือสกิลแรกเลยนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ สกิลแรกเลยเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นธนู ฝนธนูนะครับ ธนูเนี่ยมันจะตกลงมาปักพื้นนะครับ แล้วก็ปักศัตรูที่อยู่ในนั้นด้วยนะครับสามครั้งนะครับ แล้วทำ damage ด้วยนะ ค่อนข้างเยอะเลย ส่วน passive ของมันนะครับ ตรงนี้ passive ของมันก็คือจะทำให้เกราะของคู่ต่อสู้แตกนะครับ หรือว่าเกราะของบอสแตกนั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมอัพไว้ห้าครับ อ่า อัพไว้เลยห้า อีกหนึ่ง ตัวนี้ผมอัพไว้ห้านะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมยังไม่ใช้เป็น damage หลักนะครับ แล้วก็เอา passive มันมาหนึ่งนะครับ เอาไว้ให้เกราะแตกหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปโชว์ให้ดูนะครับ ว่ายิงแล้วเกราะแตกเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย อ่ะดูนะ ปึ้งเห็นไหมมันจะเป็นรูปเกราะแตกนะครับ แล้วก็ทำ damage สามครั้งนะครับ ที่ลงมาจากพื้นนะ โอเค ต่อไปนะครับ เป็นสกิลที่สองนะครับ สกิลที่สองเนี่ยเป็นตัวนี้นะครับ ผมจะอัพไว้เต็มเลยนะครับ อัพไว้สิบห้าเลย สิบห้านะครับ ตัวนี้ก็อัพไว้ห้าไปเลยนะครับ สกิลนี้นะครับ มันจะยิงรัวนะครับ ยิงรัวแปดครั้งนะครับ ภายใน สองจุดห้า วินาทีนะครับ มันจะออกมา แปด ครั้งนะครับ แล้วก็ passive ของมันเนี่ย ก็จะทำให้เจาะเกราะกายภาพเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทำให้ยิงแรงขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าสกิลเนี้ย มันเป็นยังไง โอเค สกิลนี้นะครับ จะเป็นสกิลยิงเร็วนะครับ ผมยังไม่ได้อัพ passive ของมันนะครับ ที่ทำให้ยิงเร็วขึ้นนะ อ่าเดี๋ยวดูนะว่ามันจะยิงกี่นัด ยิง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นัดนะครับ โอเค มันจะยิงช้าอยู่ใช่ไหมครับ ทีนี้เราอยากให้มันยิงเร็วขึ้นนะครับ เราข้ามมาตรงนี้เลย เราจะมาอัพให้มันยิงเร็วขึ้นนะฮะ ก็คือ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย เมื่อกี้มันยิงแปดครั้งใช่ไหมครับ พอเราอัพ พอเราอัพขึ้นไปเนี่ย ปุ๊บเนี่ย มันจะยิงทั้งหมดสิบครั้งนะครับ speed ธนูเนี่ยมันจะเป็น สิบ ครั้งเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังอัพไม่ได้เพราะว่าแต้มยังไม่ถึงนะครับ เราต้องเราต้องอัพ skill ทั้งหมด สี่สิบห้า point ก่อนนะ เดี๋ยวผมมาอัพให้ดูทีหลังแล้วผมจะทำให้ดูนะว่ามันเร็วแค่ไหนนะ โอเคสอง skill ผ่านไปนะครับ หน้านี้ใช้แค่สอง skill นี้นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นอินซีตรงนี้นะครับ อินซีคุ้มครอง อินซีคุ้มครองตัวนี้ใช้ดีมากนะ ผมอัพไว้เลยเต็มนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับทำให้ลด cooldown ของอินซีคุ้มครองลงไปนะครับ ก็อัพไว้เต็มเหมือนกันนะครับ อ่า ลดลงไป สาม วินาทีเราจะได้ใช้บ่อยๆนะ อินซีคุ้มครองเป็นยังไงไปดูกันครับ skill นี้นะครับ เราจะเปิดนกนะครับ เปิดนกขึ้นมาแล้วก็ยิงนะครับอ่ะดูนะ ยิงยิงยิง อุ้ยอุ้ยอะไรไม่รู้ ยิงยิงนกไม่ลงมาด้วย โอ้โหต้องเติมเลือดนะครับมัวแต่เล่นนะ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ เห็นป่ะนกนกลงมาแล้วนะครับ นกลงมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ผมเสียเสีย <laughs> ผมเสียขวดเลือดไปเลยเนี่ย โอ้โห ไม่น่า อ่ะอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวดูนกมันจะนกพุ่งลงมานะครับ เปิดนกยิง เห็นปะนกพุ่งลงมานะครับ ก็แรงพอสมควรนะครับ อ่าตายเลย อินซีคุ้มครองนะครับ จะทำให้เก่งได้อีกนะครับ โดยการอัพ skill นี้นะครับ อัพ skill นี้นะ เห็นปะอินซีสายฟ้านะครับ จะกระตุ้นอัตราเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คืออินซีเนี่ยมันจะมีโอกาสบินโฉบลงมาทำ damage ได้บ่อยขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมอัพไว้ห้าเลยนะครับ โอเค อัพไว้ห้าเลยนะครับ ทีนี้สังเกตว่าตรงนี้ครับ เปิดไว้ เปิดได้แล้วนะครับ จำได้ไหมว่าที่เราบอกว่าจะทำให้ skill นี้มันเก่งขึ้นนะครับ จะทำให้ skill นี้มันยิงเร็วขึ้น เรามาอัพตรงนี้ครับ ตรงนี้ผมอัพห้าเลยนะครับ อ่า จากแปด จากการยิงธนูแปด แปด อ่า เขาเรียกว่าแปดอะไรวะ แปดดอกนะครับ กลายเป็นสิบดอกเลยนะครับ ภายในสองวินาที ซึ่งเร็วมากนะ เร็วมาก โอเค ผมอัพ skill passive มาแล้วนะครับ ตอนแรกยิงแปดนัดใช่ไหมเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะ ตอนที่ ตอนที่เราอัพ skill passive มานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มั่วนะครับ มองไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมยิง ถ้าเกิดยิงไอเนี่ยนับไม่ทันนะ ยิงศัตรูเนี่ยนับไม่ทัน ผมวิ่งแป๊บหนึ่งไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม หนุ่มทำไมดุจังแล้วหนุ่ม ผมจะยิงให้ดูอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวยิง ยิงแบบไม่ยิงใส่ตัวมันนะ อ่า ยิง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ สิบ จากแปดกลายเป็นสิบนะครับ ตัวนี้ยิงเร็วขึ้นนะ ได้มากี่ skill แล้ว ได้มาสาม skill แล้วนะครับ ส่วน skill สุดท้าย skill ที่สี่นะครับ เป็นตัวนี้ครับ ลูกศรอินทรีสวรรค์นะ อันนี้ผมอัพไว้เต็มเลยนะ เพราะว่าทำ damage ค่อนข้างรุนแรงนะครับ แล้วก็อัพอันนี้ไปด้วยนะครับ เมื่อโจมตีเนี่ย เมื่อโจมตีเอ่อศัตรูที่อยู่ในวงกลมแล้วเนี่ยครับ มันจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตรงนี้ผมอัพเต็มเลยนะ อ่า skill ลูกศรอินทรีสวรรค์เป็นยังไงไปดูกันครับอ่ะ skill นี้นะครับมันจะใช้มันจะใช้แบบว่าวางกับพื้นเป็นวงแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดโดนศัตรูมันจะตุ้มเห็นไหมมันจะระเบิดอุ้ยตายปะเนี่ยไม่ตายนะไม่ตายนะ skill เมื่อกี้ถ้าเกิดเรายิง เรายิงตัวที่มันอยู่ในวงของเรานะครับเราก็จะยิงแรงขึ้นด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ไม่ตายหรอก โถยมดกัด มดกัดอ่ะดูนะ skill แบบนี้นะครับตุ้มเห็นปะ ว่าจะระเบิดตุ้มโอ้โห เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเลขอะไรนะติดคีแรงเหลือเกินครับทีนี้อยากให้ลูกศรอินทรีสวรรค์เก่งขึ้นนะครับเราอัพได้อีกนะครับเราอัพตรงนี้นะ อัพตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยผมคือก็อยากอัพให้เต็มนะครับแต่ว่า พอยยังไม่พอนะครับพอยยังไม่พอ ก็ขอไว้สัก สองพอนะ เพราะว่าตรงนี้ครับจะช่วยทำให้ลด cooldown ของ skill เมื่อกี้ไปนะครับลด skill cooldown ของ skill ลูกศรอินทรีสวรรค์ไปนะครับตรงนี้นะ อ่าผมอัพไว้สองนะครับ อ่าเมื่อเรายิงเนี่ยมันจะมีโอกาสลด cooldown ลงไปนะครับ ส่วนที่เหลืออีกสามนะครับผมอัพตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ย เวลายิงนะครับเราจะมีร่างแยกออกมานะครับผมอัพไว้สามเลยนะครับ เพิ่มอัตรา อ่าประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะกำหนด skill ยังไงนะครับ เริ่มแรกนะครับผมกำหนดเป็นลด speed นะครับเป็น skill ที่หนึ่งนะครับ ส่วน skill ที่สองเนี่ยผมเอาเป็น รูปนกอินทรีนะครับ skill ที่สามก็เป็น damage กระสุนยิงเร็วนะครับส่วนอันที่สี่เนี่ยเป็นเป็นแสงนะครับแสง แสงระเบิดนะครับเดี๋ยวเราไปดู combo กันนะครับว่าผมใช้ยังไงในดันนะครับเอาดันต้นถั่วสักเท่าไหร่ดีที่บอสไม่ตายและมันไม่ฆ่าผมด้วยหกสิบห้าแล้วกัน ที่ตายยากหน่อยนะครับ โอเคทีนี้ combo นะครับ combo ที่ผมใช้นะครับ ก็ใช้ skill หนึ่งนะครับ อ่าลดเกราะปั้ง skill สามเอ้ย skill สี่เห็นไหมระเบิดแล้วก็กดอินซีนะครับแล้วก็กดยิงเร็วแบบนี้เห็นป่ะอินซีมันจะพุ่งลงมานะครับอ่าตายพอดีนะ ก็ประมาณนี้นะครับพอเรากดอินซีแล้วเรากดยิงเร็วเนี่ยมันจะมีโอกาสทำให้อินซีออกมาเยอะขึ้นนะครับต่อไปนะครับสาย พี วี พี นะครับสาย พี วี พี เนี่ย ผมจะอัพเป็นแบบนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับ skill ที่หนึ่ง skill ที่หนึ่งเนี่ย มันจะทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถ heal ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะมี damage ด้วยนะครับแต่ว่าผมอัพไว้แค่ห้านะครับแล้วก็อัพงด heal ไว้หนึ่งนะครับใช้แค่ไม่ให้เขา heal ก็พอนะครับ โอเค skill หนึ่งนะครับมันจะงด heal นะครับเมื่อเรายิงไปเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นแบบนี้นะ ปึ๊บเนี่ยมันจะขึ้นไม่ให้ heal บนหัวศัตรูนะครับเห็นไหม ส่วน skill ที่สองนะครับ skill ที่สองเนี่ยจะเป็น อินทรีโจมตีนะครับ อินทรีโจมตีเนี่ยมันจะกระโดดข้ามจะกระโดดข้ามหัวคู่ต่อสู้ไปแล้วก็ทำ damage ด้วยนะครับ ผมเอาไว้เต็มเลยนะครับ แล้วก็อัพ passive ของมันไว้นะครับ เต็มเหมือนกันนะครับ เมื่อเรากระโดดข้ามคู่ต่อสู้ไปเนี่ย damage ของ skill ถัดไปนะครับ จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วการโจมตีของเราอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้อัพอันนี้ สอง อันนี้เต็มแล้วนะครับ แล้วก็เรามาเพิ่มให้มันเก่งขึ้นโดย อัพตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาเรากระโดดข้ามหัวนะครับ แล้วก็ยิงนะครับ กระสุนนัดแรกที่ออกไปเนี่ยมันจะ ลดความเร็วคู่ต่อสู้ลง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะ สาม วินาทีกว่าจะถึงตัวเราเนี่ยเรากระโดดออกไปปุ๊บแล้วก็ยิงนะครับ กระโดดออกไปแล้วก็ยิงนะครับ เขาจะวิ่งไม่ถึงตัวเราเลยนะครับ นอกจาก assassin หรือว่าเวทที่มัน blink เข้ามาหาเราได้นะครับ skill สองนะครับ skill สองเนี่ยจะเป็นกระโดดข้ามนะครับ กระโดดข้ามแล้วก็ทำ damage นะครับ แล้วก็ยิง ปึ้ง เห็นไหม slow ด้วยนะ เห็นไหมเห็นไหม slow เลยนะครับ อีกทีหนึ่งนะ กระโดดข้ามหัวไป ปึ้ง ไม่ให้เขาเข้ามา เรายิง slow อ่า skill ที่สามนะครับ skill ที่สามผมอัพเป็น skill นี้นะครับ แม่เหล็กสายฟ้านะครับ skill เนี้ยมันจะตรึงคู่ต่อสู้ไว้กับพื้นนะครับ ไม่ให้ขยับไปไหนนะ แต่ว่า มันจะไม่ stun นะครับ skill เนี้ยมันจะไม่ stun นะครับ ผมอัพไว้เต็มเลยนะ แล้วก็อัพ passive ของมันนะครับทำให้ damage skill เนี้ยเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้เราอยากให้มัน stun ใช่ไหมครับ เราอัพ skill นี้นะฮะ skill นี้นะครับ skill นี้เห็นไหมถ้าเกิดเราอัพนะครับ มันจะ stun คู่ต่อสู้ในกระสุนอันถัดไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ปึ้ง มันจะตรึงคู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็ยิงไปอีกนัดนึง มันจะเป็น stun นะครับ เห็นไหมวิงเวียนศีรษะเลยนะครับ อีกรอบนึงนะ ตรึงคู่ต่อสู้ด้วยสายฟ้าและยิง stun นี่เห็นไหมหัวหมุนเลย ส่วน skill สุดท้าย skill ที่สี่นะครับ skill ที่สี่เนี่ยผมใช้เป็นอินทรีคุ้มครองนะครับ เป็นตัวนี้เหมือนเดิมครับที่นกอินทรีมันจะโฉบลงมาทำ damage เนาะ ผมอัพไว้ สิบห้า นะครับ แต่ว่าไม่ได้อัพตัวนี้ไว้นะ มันช่วยลด cooldown ประมาณ สาม วินาทีนะครับ ถ้าเกิดอัพเต็มนะ ผมไม่อัพเพราะว่า เราเนี่ย โจมตีคู่ต่อสู้แป๊บเดียวนะครับ สู้กันแค่ไม่ถึง สอง นาทีเดี๋ยวก็ตายแล้วนะ บางทีสู้กัน สามสิบ วิด้วยซ้ำตายนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยได้ cooldown นะ ได้กดครั้งเดียวนะครับ ก็เลยไม่อัพมันเนาะ ส่วนที่เหลือนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ผมอัพเต็มนะครับ อัพเต็มเพราะว่ามันจะเพิ่ม damage การโจมตีทั่วไปของเรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ การ พี วี พี เนี่ยเมื่อเราใช้ skill หมดแล้วครับ เหลืออะไรอ่ะ เราไม่รอให้อ๋อเราไม่รอให้ skill เรา cooldown แน่นอนครับ เราวิ่งไล่ยิงอย่างเดียวนะ วิ่งยิงกันอย่างเดียวนะครับ ซึ่งเพิ่ม damage ตัวนี้เข้าไปได้นะครับ ส่วนอันนี้อัพไว้หนึ่งนะครับ ที่จริงไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ มันมันเหลือ point หนึ่งอัน ผมก็เลยมาอัพอันนี้นะครับ เอาไปอัพอย่างอื่นก็ดีนะ เอาไปอัพตัวนี้ก็ได้นะครับ ที่จริงอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู combo กันนะครับว่า พี วี พี combo ยังไงเนาะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืมอ่าการตั้ง skill นะครับ อันแรกผมอัพงด heal อันที่สองลด speed นะครับ งด speed ก็คือแบบกระโดดข้าม กระโดดข้ามหัวแล้วก็ยิง slow นะครับ อันที่สาม stun อันที่สี่เป็นอินซีนะครับ อ่ะ combo นะครับ combo ดูนะ ผมจะงด ผมจะยิงอันนี้ให้ slow ก่อนนะครับ ปั้ง แล้วก็ กระโดดออกไปนะครับ แล้วก็ยิง ปั้ง เห็นปะแล้วก็ stun ยิง stun ปั้ง ปล่อยนกอินทรีแล้วก็ยิงรัว ยิงรัวนะครับ แล้วก็ กด skill หนึ่งแล้วก็กระโดดข้ามไปนะครับ ยิง slow stun ยิง stun แค่นี้นะครับ แล้วก็ อ่า แค่นี้ชนะแล้วนะครับ วนไปเรื่อยๆนะครับ คือไม่ให้เขาเข้าถึงตัวเราได้ง่าย ๆ นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ